สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดหนึ่งเนาะ เราจะหยิบตัวอักษร วันนี้จะได้กี่ตัว เหมือนจะได้เยอะ 4 ตัวไหม โอเค ยังคงเป็น 4 ตัวอยู่นะคะ I C V Z มาเช็คพลังงานของคุณนิดนึงเนาะ พลังงานของคุณเป็นยังไง ว้าว The Fool พร้อมเริ่มต้นใหม่แล้วใช่ไหมโห พลังงานดีมากเลยนะคะ ใบแรกก็ดีเลย ฟินฟิน Ace of Pentacles นี่แหละเนาะ พอพลังงานดีมันก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อยากได้อะไรอธิษฐานอะไรตั้งใจอะไรไว้ โอกาสที่จะได้เพียบเลยนี่ได้แบบไม่ตั้งตัวด้วยนะ The Tower นะคะ ช่วงนี้พลังงานของคุณดีมากเลย จิตใจของคุณเป็นอิสระนะคะ ไม่ผูกติดกับสิ่งใดทั้งนั้น โดยเฉพาะอะไรที่แบบว่าไม่ดีต่อใจเนาะคุณทิ้งมันไปได้หมดเลย ปล่อยวางได้นะคะ มีความสุขกับชีวิต enjoy กับพลังงานของตัวเอง สิ่งที่ตัวเองทำนะคะ บางคนอาจจะกำลังตั้งอกตั้งใจทำอะไรบางอย่างอยู่เนาะ อาจจะเรียนต่อไหมอ่ะ หรือว่ามีอาชีพใหม่ มี hobby งานอดิเรก อะไรแบบนี้หรือเปล่า เหมือนกำลังตั้งอกตั้งใจจดจ่อกับอะไรบางอย่าง เงินทอง <laughs> เงินไหมคะ เรากำลังปั๊มเงินกันอยู่ไหมคะ พลังงานดีมากนะ พลังงานดีๆแบบเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะ มันดึงดูดเข้ามาหาคุณได้นะคะ ความรักก็ได้ พลังงานดีๆอย่างนี้นี่ อยากได้อะไรได้นะ บอกเลย ดีมากๆ มาค่ะ ความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น The Hangman เหมือนใครจะมาไถ่บาปกับคุณไหม มีใครทำผิดกับคุณอยู่ไหมคะช่วงนี้ เข้ามาสารภาพผิดแล้วไหม หรือสำนึกผิดแล้ว ผิดไปแล้วนะคะ ได้โปรดให้อภัยด้วยโอ้ King of Wands เห็นไหม พอน่ารักนะคะ เสน่ห์เหลือล้นเลย ยังไง ยังไง มาค่ะ ฮั่นแน่ มีคนเข้ามา <laughs> มีคนเข้ามาขอโอกาส ขอความรู้สึกดีๆ ขอกำลังใจ <laughs> ไม่ปล่อยด้วยนะ ไม่ปล่อยง่ายๆด้วยนะ จะปล่อยง่ายๆได้ไง เขาเป็นคู่ของคุณเอ้ย ไอ้ยะ <laughs> พูดเองเขินเองไหมเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามานะคะ ถ้า ใครไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักจะเป็น partnership นะ แบบ ร่วมหุ้นร่วมกิจการเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรอะไรแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าการงานการเงินการเงินพุ่งนะ ช่วงนี้เงินก็พุ่งความรักก็พุ่งนะคะ การ ขอแตะนิดนึงสำหรับใครที่แบบไม่ได้ค่อยได้สนใจในเรื่องของความรักเนาะ คือถ้าเป็นงานเงินเนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้เหมือนทำงานหนักแต่แบบได้เงินน้อยอะ่ะ คุณอาจจะแบบหยุดอยู่ผิดที่ขาย product ผิดชิ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะไปจับจะไปเจอแบบ product ลูกรักอะ่ะของลูกรักนะคะ หรือว่าแบบบางสิ่งบางอย่างได้มาโดยที่แบบ หยิบปุ๊บแล้วเอามาลองทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะแล้วอยู่ๆอ้าว เช่นถ้าทำแบบพวก affiliate ใช่ไหม ลองหยิบอันนี้มาขายหรือว่าบังเอิญมีใครส่งมาให้ฟรีอะแล้วลองโพสต์ขายอ้าวคลิป mass เฉยอะไรอย่างนี้ หรือ อยู่ๆก็ไปเห็นเขาเซ้งที่เนาะอยากขายของอยู่เอาได้นะคะ หรือไปได้สูตรใครมา มีคนชมว่าอร่อยจากที่แบบทำให้กินเล่นๆขำๆอ้าวขายได้เฉยประมาณนี้ มันจะมีลักษณะแบบว่าได้มาโดยไม่รู้ตัวค่ะ ไม่คาดฝัน แล้วก็ มันจะแบ่งเหมือนเป็นสองทางนะ ทางหนึ่งอ่ะคุณกำลังปลุกปั้นอะไรบางอย่าง แล้วมันออกดอกออกผลขึ้นมาอย่างรวดเร็วกระทันหันนะคะ แต่เป็นสิ่งที่แบบมัน มีฐานปูมานิดนึงก่อนเนาะแล้วมันมาแตกขยายอะไรประมาณนี้ ในอีกด้านหนึ่งอ่ะ รู้สึกว่าเหมือนแบบ เวรกรรมอะไรก็ตามแต่ไม่รู้แหละเนาะ เคยทำมาเคยทำกับใครไว้อ่ะเหมือน มันครบเวลาเขาแล้วอะค่ะ เขาต้องไป เขาต้องจบ เขาต้องสิ้น หรือว่า ความดีของคุณน่ะ มันในที่สุดแล้วอะค่ะ มันสามารถ ผลักพลังงานที่ไม่ดีออกไปได้ในที่สุด มันมีอำนาจเหนือกว่าแล้วอะ หรือ คนคนนั้นน่ะ เขาเกิดละอายแก่ใจก็ได้นะ คนที่ทำผิดคิดชั่วอะไรกับคุณน่ะ แบบ ละอายบ้างแหละ หรือมีอันใดๆสักอย่างทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะต้อง หลุดออกจากวงโคจรซึ่งกันและกันนะคะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนต่อกันและกันเลยเนาะ ช่วงนี้ฮอตมากนะฮอตอ่ะมาพูดถึงเรื่องความรักเถอะ ความรักเนี่ยฮอตมากบอกเลย และดูท่าทางคุณก็ไม่ค่อยสนใจ คือตอนฮอตก็ไม่รู้ตัวนะ ตอนไม่ฮอตก็แบบ ใครจะเข้ามานะคะ ส่องเขา ตอนนี้คนอื่นมาส่องเต็มเลยนะ มาให้เลือกนะคะ ยืนชี้เอาได้เลยนะ <laughs> อยากได้คนไหน มีมาให้เลือกนะ แต่จะบอกว่าหนึ่งในนั้นนะ มีคู่แท้ของคุณแน่นอน อย่าถามว่าคนไหนอะคะ คุณรู้เองนะ <laughs> เอ๊ะ ยังไง หนูก็สามารถดู พี่จะได้บอกหนูไงใช่ไหม อะไรประมาณนี้ไหม หรือว่ายูจะได้บอกไอไง ไออุตส่าห์มาดู มิได้ พี่ไพ่อนุญาตให้เท่านี้ แต่คือหนึ่งในนั้นนะ ยังไงก็รู้ ยังไงก็ต้องได้เจอกันนะคะ หรือว่าในอีกนัยยะหนึ่งอะ คุณจะเลือกไม่ผิดคน ไม่ผิดฝา ไม่ผิดตัวแน่นอน เพราะคนนี้เขามาเป็นคู่นะคะ เป็นคู่ของคุณโดยแท้ แปลว่ายังไงก็ต้องเจอกัน ต้องได้เจอ ต้องได้เลือก ต้องได้พบกันจนได้อะ พบกันแล้ว แล้วจะสานฝันอะไรยังไงต่อ รู้สึกว่าเขาเองก็เฝ้ารอนะ แต่ดูท่าทางก็ไม่ได้หวั่นใจว่าแบบคุณจะมีทางเลือกอื่นๆไหม เหมือนนางก็มั่นอกมั่นใจในความดีของตัวเองประมาณหนึ่งเหมือนกัน เขาก็รู้นะคะว่าแบบคุณแบบเพียบพร้อมอะดูเลิศเลอ perfect ในสายตาของเขาเนาะ แต่สำหรับเขาอะเขาก็บอกแล้วไงอะ ฉันก็แบบมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันน่ะ นี่เอาใจมาแลกใจนะคะ เรียกได้ว่าแบบ อยู่กับไอแล้วอยู่จะไม่เสียใจแน่นอนอะไรประมาณนี้ นางก็การันตีตัวเองสุดฤทธิ์เนาะว่าคือที่สุดของที่สุดเหมือนกันนะคะ อยากให้คุณรู้ว่าแบบ คุณเลือกเขาอะไม่ผิดคนแน่นอน อยู่ด้วยกันแล้ว happy มีความสุข เราจะมาเป็นความสุขของกันและกันนะคะ คุณจะมาแชร์ moment ดีๆ ประสบการณ์ดีๆ ร่วมกันสร้างฐาน ทำให้ความรักครั้งเนี้ยมันเจริญเติบโตงอกงามสมบูรณ์อย่างที่คุณหวัง อย่างที่คุณตั้งใจนะคะ คนนี้อ่อนโยนกับคุณมากเลยนะ เขาอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่บอกเลยหัวใจยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้คุณเลย เห็นไหม สมมงค่ะ ใจคุณเป็นคนที่จิตใจดี ใจยิ่งใหญ่ คุณก็ได้เจอกับคนที่ ศีลเสมอกัน บุญเสมอกัน และได้มาเจอกัน ความรักของ คนคนนี้ มันมี มันมีพลังงานที่ดีนะ สังเกตได้ด้วยว่าตั้งแต่เขาเข้ามา หลายอย่างที่ไม่ดีในชีวิตอะคอยตบเท้าเดินออกจากไป เหมือนมันอยู่ด้วยไม่ได้ <laughs> มันร้อน พลังงานไม่เท่ากันนะคะ ร้อนๆ สังเกตนะ ลองดูตัวเองเอาว่าเอ้ย ถ้าช่วงนี้แบบ ทำไมมองซ้ายมองขวารอบตัวเหลือแต่คนที่แบบ โอเคแล้วอะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบ มันมีเรื่องอะไรสักอย่างอะที่เป็นสัญญาณที่คุณจะรู้ตัวนะว่าแบบ อ้าว ไอคนนี้เหมือนแบบจองเวรจองกรรมกับคุณมานานมากเลยอะจะเป็น <laughs> ป้าข้างบ้านจะเป็น อะไรอะเพื่อนร่วมงานจอมวายร้ายอะไรอย่างนี้ ใครก็ตามแต่ที่แบบจิกกัดคุณตลอดเวลาไม่ดีไม่น่ารัก อยู่ๆโดนย้ายงาน อยู่ๆเขาหายไป อยู่ๆเขาแบบ เอ้า เกิดอะไรขึ้น นึกว่าจะต้องสู้รบปรบมือกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถึงเวลาใช้หนี้ กรรมอะไรใดๆกันหมดแล้วก็ต้องไป อันนั้นอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งได้นะคะ ว่าแบบแสดงว่า คู่ของคุณกำลังเดินทางมาละกำลังที่จะ ได้เจอกันแล้วนะ พี่ไพ่อยากบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ คือความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ดีอยู่แล้ว แล้วตัวคุณเองอะก็เตรียมพร้อมมาแบบ คือมันต้องเป็นใจแบบนี้จริงๆอะ ใจที่เป็นอิสระ ไม่ต้องมาแบบ คุณจะอยู่ในโหมดที่แบบคุณไม่ต้องสงสัยเนาะ ไม่สงสัยอะไรทั้งนั้น ไม่รู้สึกแบบ เอ๊ะ คนนี้ใช่ไหม คือแบบใจมันจะไม่กระวนกระวายอะ ไม่เหมือนอย่างเคยนะคะ ใจคุณจะแบบ รู้สึกธรรมดา รู้สึกมีความสุข มีก็ได้ ไม่มีก็ได้นะคะ ไม่รู้สึกกดดันอะไรตัวเองเลย ไม่รู้สึกว่าจะต้องวิ่งตาม ไม่กลัวที่จะต้องเสียใครไปด้วย คือถ้าของมันจะใช่ของเราอ่ะ มันจะอยู่ แต่ถ้าอันไหนมันไม่ใช่อ่ะ ใครที่มันไม่ใช่อ่ะ ล้างไว้เขาก็ไปนะคะ เหมือนเรารู้สึกว่าคุณเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองมากๆ ช่วงนี้เธอแซ่บมากนะบอกเลย นะคะ อาจจะแบบแซ่บทางความคิดนะ <laughs> ความคิดอะไรอย่างนี้เนาะ หมายถึงว่าแบบ มีความเฉลียวฉลาดในการเลือกคนแล้วนะ รอบนี้จะเลือกไม่ผิดคนด้วย เพราะเธอจัดการคนที่ ร้ายๆออกไปจากชีวิตของเธอได้แล้ว หรือว่าจักรวาลช่วยดีดออกไปแล้วนะคะ จบแล้วสิ้นสุดกันแล้ว พี่ไพ่ ยังคงสนับสนุนให้คุณทำในสิ่งที่คุณรักต่อไปนะ หน้าที่การงานนะคะ บอกเลยว่ายิ่งคุณมีความสุขเท่าไหร่ หน้าที่การงานมั่นคงมากเท่าไหร่ คุณจะสามารถรักษาสิ่งดีงามในชีวิตได้มากเท่านั้น เพราะมันมาจากใจที่มั่นคง ไม่ได้มาจากใจที่ขาด เวลาใจมันขาดด้านใดด้านหนึ่งอ่ะ มันคอยจะไปหาอีกฝั่งหนึ่ง แต่ถ้าใจมันแบบเต็มล้นสมบูรณ์บริบูรณ์ คุณก็จะไม่เคว้งคว้างไม่ตามหาไม่วิ่งไล่อะไรกับใคร อีก เพราะว่าเติมเต็มได้ด้วยตัวเองแล้ว มีครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว แล้วมันก็จะช่วยให้คุณสังเกตคนที่เข้ามาเพราะหวังอะไรบางอย่างจากคุณได้ง่าย เวลาใจที่มันโหยหา บางทีสัญญาณพวก red flag มามันจะมองไม่ทันเห็น เพราะมันใจมันจะจับจ้องกับสิ่งที่อยากได้ จนลืมไปว่ามันมีใครบางคนกำลังฉวยโอกาสอะไรคุณอยู่ แต่ตอนนี้ใจของคุณยกระดับอัปเกรดแล้วนะคะ up level แล้ว ฉะนั้นไม่มีอะไรต้องกังวล ทำดีอยู่ ทำต่อไปนะคะ ดีใจด้วยยินดีด้วยนะคะ <laughs> มีใครจะส่งการ์ดมาให้เราไหม ถ้ามีมาจริงๆส่งมานะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ สุขกายสุขใจนะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ